สวัสดีครับผมสุขุสุคนครับผมวันนี้พบกับน้าเอวครับน้าเอวสิพามาเบิ่งการเลี้ยงหอยนะครับผม
สีทอง
หอยเชอรี่สีทองครับตลาดกำลังต้องการครับช่วงนี้ มาเบิ่งกันครับผมเจ้าของเพิ่นเนาะดีครับผมคุณพี่ครับสวัสดีครับ
จ้าจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับนี่ครับผมคือคุณพี่เจ้าของหอยเพิ่นเนาะ อ่าหอยยังก็ครับพี่
หอยเชอรี่สีทองจ้า
หอยเชอรี่สีทองเนาะครับผมนี่นี่นี่
จ้า อันนี้ไซส์อนุบาล
อนุบาลอันอันนั้นซัมนี่ลูกซัมนี่สักบาทครับพี่
อันนี้สิบบาทจ้า
สิบบาทเนาะ
ตัวละสิบบาทจ้า
ลูกค้าเป็นยังไงครับก็ต้องการดีบ่คู่มือนี่
โอ้ลูกค้ากับคิวจองแน่นเลยยาวเหยียดเนี่ยอืม
ครับ อืม
ใหญ่ประทันเลยแหละ
อันอันนี้โมเมนต่างจังหวัดได้ครับเพาะอยู่กรุงเทพเนี่ยเนาะครับเนาะ
จ้าอันนี้มันอันนี้มันมีสองสีนี่อันนี้ก็
เออนี่ครับ ครับผมโอ้ตัวนี้ตัวตัวนี้ไส้นี่เท่าไหร่ครับไส้ขอขอเบิ้งเลยครับผม
อันนี้ไซส์พ่อแม่พันธุ์อันนี้เนื้อทองอันเนี้ยเปลื้อกน้ำตาลอันเนี้ยตัวละ
โอ เบิ้งครับเบิ้งครับ
อันเนี้ยพ่อแม่พันธุ์ตัวละสี่สิบบาทนี่อืมอืม
ครับ อืมตัวละสี่สิบบาท
จ้า
ส่งหลายที่สุดประมาณเท่าไหร่ครับ
โอ้หลายร้อยอยู่ได้แล้วแต่ออเดอร์
ว้าครับเบิ้งเนาะนับเอาเบิ้งเนาะ ไอ้ได้ได้ว่าเป็นห้าสิบตัวร้อยตัว
<laughs> ได้ได้สามร้อยตัวก็ได้
โอ้โห ป้าโถ สุดยอดครับสุดยอดครับอืมอืมอืม
<laughs> เออนั่นแหละ
นี่แหละครับผมอันนี้ไส้อนุบาลเนาะครับผม
จ้าพูดพ่อแม่พันธุ์มันอยู่หน้าบ้าน
ครับครับเดี๋ยวนำเพิ่นไปเบิ้งเนาะพ่อแม่พันธุ์อยู่บ้านนี่นี่ครับเป็นจังซี่แหละครับ
อันนี้บ่อบ่ออนุบาลลูกน้อยมันอันนี้แรกเกิด
ครับ อืม
อืมอืม
ครับ นายใหญ่บ่
อันนี้แรกเกิด
อันอันนี้อนุบาลซำนี่กับขายอยู่บ่ครับหรือว่ายังบ่ขาย
อันนี้ยังบ่ขายจ้ะแต่ก็สิมีพ่อแม่พันธุ์รุ่นใหญ่มันอยู่นำ
ตัวละสี่สิบบาทขายดิโอ้โห
เนี่ยอันเนี้ยลูก
สามร้อย
อันเนี้ยอันเนี้ยลูกน้อยๆลูกน้อยๆมัน้
สามร้อย โอ ครับ
อันนี้อนุบาลไว้คือเฮ็ดให้มันเป็นธรรมชาตินะ
ครับครับ ครับผมโอเคครับนำนำเพิ่นไปเบิ่งครับผมเบิ่งนู้นครับบรรยากาศนะครับผมนี่
คือเป็นแหล่งน้ำ
มักนาวก็หลายเนาะกล้วยพร้อมโอ้ นี่ครับเพิ่นเฮ็ดบ่อแบบนี้เนาะ อนุบาลตามเพิ่นไปครับ นี่ครับเพิ่นว่าอนุบาลน้อย โอ้ยังน้อยอีหลีครับ
แรกเกิด
นี่เห็นบ่ครับนี่ อันนี้ส่งไปจังหวัดใดครับส่วนหลาย
เอ่อไปทั่วทั่วประเทศไทยจ้ะแล้วแต่แล้วแต่ลูกค้า
โอ้โห อ๋อ
จ้ะลูกค้ามีทั่วไปในเพจ
อันครับผมโอ้นั่นครับเห็นบ่เนาะ
จ้ะ เนี่ยอันเนี้ย
โอ้คือมันแปลกครับ
อันเนี้ย เนี่ยพ่อแม่พันธุ์เนี่ย ไข่มันจะไข่
อื
เนี่ยคือพ่อแม่พันธุ์
ม ครับผม
เนี่ยถ้ารุ่นเนี้ยคู่ละแปดสิบบาท
คู่ละแปดสิบบาท
จ้ะ
ครับ
เนี่ย
มันมันกะพวกนี้มัน
ขายตามขายเป็นตัวขายตามไซส์
ครับโอ้โหเหลืองงามเนาะครับ
แล้วแต่ จ้ะเนี่ยอันนี้กำลังไข่เนี่ยไข่มันในท้องมันอันนี้อายุสองเดือนเนี่ย
อ๋อ
สองเดือนก็ไข่แล้ว
นี่ครับมันเป็นไข่มันสีออกฟ้าๆเนาะมันเป็นจังไดเนาะ
จ้ะ สีชมพูนั่นไงไข่มันน่ะกำลังจะแพ็คส่ง
อ๋อแพ็คไข่ส่งพร้อม
จ้ะ
แน่นอนเลยครับ
อันนี้ลังละสี่สิบบาทเนี่ยอันนี้ขายเป็นลังลังละสี่สิบ
อันนี้ขายแบบลังนี่บ่ครับ
จ้ะลังละสี่สิบบาท
นี่ครับลังละสี่สิบบาทเด้อครับสนใจกระทักเพิ่นมาเนาะเดี๋ยวคอยบอกรายละเอียดว่าเพิ่นมีเพจหยังแด
เนี่ย กำลังจะแพ็คส่ง เนี่ยอันนี้ลูกมันเนี่ย
นี่ นี่ครับโอ้โห
รุ่นนี้ตัวละห้าบาท
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไข่เพิ่นแตกแล้วช่วยอีกแล้วนี่ <laughs>
เนี่ยอันนี้อันนี้เตรียมส่งลูกค้าตัวละห้าบาท
ตัวละห้าบาท
จ้ะอันเนี้ย
เดี๋ยวเด้อครับเบิ่งว่าใหญ่ส่ำใดเนาะตัวละห้าบาทเนาะ
ตัวน้อย จ้ะ
เดี๋ยวโทษ นี่
อืม
นี่ครับเห็นบ่กับประมาณเท่านิ้วก้อยเนาะ
อ่า
หน่อยก็นิ้วก้อยหน่อยหนึงก็มีแล้วแต่เนาะครับผม
เหรียญสลึง สิบจ้ะอันนี้ตัวละสิบบาท
อันนี้ตัวละสิบบาทนี่ครับโอ้ธุรกิจหอยนี่ก็ดีคือกันนะครับผมนี่
จ้ะ
หอยเชอรี่สีทองเนาะผมก็บ่เคยเห็น
อันนี้ลูกมันอันเนี้ยอันนี้ยังขายไม่ได้ต้องมาเอาเองอันเนี้ยส่งไม่ได้
ครับ ปลาลูกมันตัวน้อยๆนึงครับผมเบิ่งครับ
จ้ะออกจากรัง
นี่ เห็นบ่
เนี่ย
โอ้โห
อันนี้ก็อนุบาลอนุบาลตัวน้อยๆเนี่ย
ครับ ครับผม
เนี่ยอันนี้ก็ เนี่ยไซส์เนี่ยเดี๋ยวอีกเดือนอีกประมาณสองอาทิตย์ก็ได้ขายแล้วเนี่ย
โอ้โหครับ
ขายได้แล้ว
คือว่าช่วงวิกฤตนี่บ่มีปัญหาอย่างเลยเนาะ
นี่หอยโข่งอันนี้
อ๋ออันนี้หอยโข่งบ่ครับ
จ้ะหอยโข่งหอยนาลูกมัน้นี่ไงไข่มันกำลังฟัก
หอยโข่งนี่มันโอ โอ้ย ครับครับนี่ครับหอยโข่งครับ มันตัวดำๆหอยหน้าบ้านเฮาน่ะเนาะสมัยก่อนน่ะเนาะแม่นบ่
หอย จ้ามันลูกน้อยมันเนี่ยไข่มันที่มันออกจากพ่อแม่มันเนี่ย
ครับไม่ใช่ครับ
เนี่ยกำลังเอามาอนุบาล มันไข่
อ๋อขนาดผมเคยอยู่บ้านก็บ่เคยฮู้เลยว่าหอย
จ้ะ
หน้าบ้านเฮาไข่เพิ่นแบบนี้ครับนี่ครับ
นี่แล้วก็อันนี้พ่อแม่มันนี่พ่อแม่หอยนา
นี่ ครับผมเดี๋ยวไป
มันต้อง
ชมทางไหนเนาะเดี๋ยวเด้อครับ
มันต้องอยู่เพราะว่ามันต้องอยู่ในดินเนี่ยเนี่ยหอยนาบ้านเฮา
โอ้
เนี่ยอันนั้นไข่มัน
ครับผมเห็นบ่ครับ
เวลามันไข่นี่มันไข่มันก็สิมุดเข้าไปในดินทดลอง
ทดลองแต่ว่า
แต่ก็เป็นการตอบรับที่ดี
ครับผม
จ้ะ
นี่
เนี่ยอันนี้ก็บ่อบ่ออนุบาล
นี่เพิ่นเลี้ยงแบบนี้แหละครับผมบ่อกระไดใส่พยางเนาะ
จ้ะ
พยางนี่ก็
เป็นเป็นบ่ออ่าเป็นบ่อผ้าใบที่เขาเจ้าเฮ็ดขายสำเร็จรูปจ้ะ Lazada
ครับผ้าใบเนาะ ครับผมโอ้
Lazada มีขาย
สั่งมาจากลาซาด้าเลย
จ้า
อันนี้เท่าไหร่ครับผมถ้าเป็นสีฟ้า
อ่าเขาสิขายแล้วแต่ขนาด
อืม
ขนาดอ่ามันจะมีเริ่มต้นตั้งแต่
ครับ
เมตรคูณสองเมตรแบบนี้แล้วแต่เฮาสั่งแต่อันเนี้ยที่ไซส์อยู่เนี่ยเมตรคูณสองอันนี้อ่า
ครับ ครับ ครับ
เจ็ดร้อยเก้าสิบบาท
โอ้อันนี้เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเด้อครับนี่ก็ลักษณะเพิ่นกับแบบนี้แหละครับนี่
จ้ะ จ้ะแต่ว่าถ้าผู้ใดบ่มีพื้นที่ก็เลี้ยงในวงบ่อปูนแบบแบบนั้นก็ได้
นี่ ครับผมอ๋อ กะ
ง่าย
แบบแบบวงปูนแบบนี้ก็ได้ครับบ่อปูนแบบนี้เนาะ
ๆจ้ะ
คันไผบ่มีงบใส่พยางกันเนาะ เพิ่นสั่งมาจากเพจเพจราชดานะครับผม โอ้บรรยากาศสุดยอดครับ นี่ครับ อันตามคลองนี่ยังเลี้ยงอยู่บ่ครับนี่
อ่าน้ำมันแห้ง
น้ำมันแห้งเนาะ
จ้ะ
ควบคุมน้ำเบิ่งบ่ได้นะครับควบคุมน้ำบ่ได้
เลยเลยเก็บ บ่อบ่อข้างหลังที่แบบไปปล่อยพืชน้ำพืชอย่างไว้
ครับ ครับผม
มันมีอันมันมีหอยขมนำ
นี่ครับผม เพิ่นก็สิเลี้ยงแบบพยางแบบนี้แหละครับ หอยหอยขมเป็นจังไดได้ขายบ่ครับ
หอยขมก็ได้ขายแต่ว่าแต่มันใหญ่ซ่าการตลาดมันมีตลอด
บ่ได้ อ๋อ ครับครับครับ
แต่ว่าหอยขมมัน มันแบบมันเลี้ยงค่อนข้างยากอยู่เด้เพราะว่า
อืม
ก็เลยเอามันปล่อยให้มันกินอาหารที่มันย่อยสลายได้
ครับ ไอ้แล้วหอยอันอันนี้เพิ่นเพิ่นกินหยังหอยเชอรี่สีทองในส่วนอาหารเพิ่น
กินพืชน้ำกินใบผักกินทุกอย่าง
อ่ากินโอ้เลี้ยงง่ายเนาะ
อ่าถ้า ถ้าแบบต้นทุนต่ำกะ
ครับ
เขาก็ให้พืชน้ำให้ใบหม่อนให้ใบมันใบ ใบอีหยังมันกินเบิดแหละพวกผักอีเลิศผักตำลึงอีหยังแบบนี้นะ
ครับ อ๋อครับผม
เนี่ยอันเนี้ยกับพ่อแม่มันก็จะโตก็โต
นี่ครับ โอ้ อันนี้สี่สิบบาทเนาะ
จ้ะ
ครับผม
เดี๋ยวจะมีไซส์ใหญ่มันสิ
อันนี้ก็คันคันคันเพาะไข่มันนี่ก็ต้องแยกบ่ครับพ่อแม่พันธุ์
แม่นเนี่ย เพราะว่ามันสิเนี่ยลูกน้อยๆน้อยๆมันเนี่ย อันเนี้ยคือแบบ
อื
มันสิมักแบบน้ำเย็นแบบนี้นะ
ม แต่ว่าแต่ว่าอ๋อเหมาะน้ำเย็นๆเนาะ
จ้ะเนี่ยก็คือเฮ็ดแบบแบบคือเป็นห้วยเป็นคลองบ้านเฮาแบบนี้นะเป็นธรรมชาติอืม
ครับ อ๋อ น้ำนี่ลึกเท่าใดก็บ่จำกัดบ่ครับ ประมาณ
อ่าถ้าหอยน้อยก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบสิบห้าสิบห้ายี่สิบเซนแบบนี้
ยี่สิบ ยี่ โอเคครับ
จ้ะแต่ถ้าหอยใหญ่ก็อยู่ประมาณยี่สิบห้าแบบนี้
ครับยี่สิบห้าเส้นเนาะครับครับครับ
จ้ะถ้ามันลดก็เติมบ่อสกปรกอะล้าง
โอ้บ่อเพิ่นอันนี้เพิ่นสั่งมาเลยครับนี่อืมโอ้รายได้ดีอยู่ครับส่งมือหนึ่งก็สามสี่ร้อยก็มีเนาะ
ก็แล้วแต่ว่ามีของแบบนี้นะ
อ่าฮะ ครับ
เนี่ยมันก็จะมีรุ่นพ่อแม่พันธุ์ใหญ่
ครับผม โอ้โหนะครับสี่สิบบาทเด้ครับนี่
ๆจ้ะ
พ่อแม่พันธุ์เนาะเดี๋ยว
จ้ะ
เดี๋ยวผมก็สนใจอยู่เนาะเดี๋ยวก็สิไป เฮ็ดในบ้านอยู่
<laughs> เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
อืมแม่นอยู่แม่นอยู่
เลี้ยงกับมีรายได้ลดแหละ
ครับครับ
คะแนนเลี้ยงให้รอด
อันอันนี้สักเดือนแล้วเลี้ยงมาเนี่ยครับนี่
สาม
สามเดือนโอ้สามเดือน
สามเดือน อืม
ก็เดือนที่สามก็เฮ็ดรายได้ได้แม่นบ่ครับ
มีรายได้ตั้งแต่สามอาทิตย์แรก ถ้าซื้อถ้าซื้อไปใช่ไหม
โอ้โห ครับ
ซื้อไปเนี่ยรุ่นรุ่นที่อ่าราคาสิบบาทเนี่ยเข้าไปเลี้ยงประมาณสามอาทิตย์มันก็เป็นพ่อแม่พันธุ์เพราะว่าหอยมันเริ่มผสมพันธุ์แล้วมันบ่
ครับ ครับ ครับผม
พอมันเป็นพ่อแม่พันธุ์มันไข่แบบนี้เราก็สามารถที่สิขายไข่มันต่อไปได้เลยเราก็แบ่งฟักพร้อมแบ่งขายพร้อมแบบนี้
อือฮึ ครับ อ๋อไข่นี่ก็เอามาได้สองสามอาทิตย์ก็ออกก็เลยก็มีเนาะเป็น
จ้าแล้วแล้วแต่ว่าเราสิซื้อหอยขนาดใดแบบนี้นะ
ครับครับอ๋อครับ
ถ้าเราซื้อรุ่นพ่อแม่พันธุ์ไปไปถึงก็ไข่เลยเราก็มีรายได้เลยแบบนี้
อือฮึ ครับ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 
นั่นแหละถ้าเราซื้อรุ่นอนุบาลไปก็
ครับครับ
ก็ต้องรอต้องตามเวลาแบบนี้นะ
ครับ โอเคครับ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  โอ้ สุดยอดเลยครับรายได้ครับ ช่วงโควิดเนาะอืมคันไผมีที่ก็ควรเฮ็ดอยู่ครับนี่
เนี่ยมันก็สิมีพ่อแม่พันธุ์มันสิอยู่มันก็สิขึ้นมาไข่
อ๋อนี่เพิ่น เพิ่นไข่เต็มอยู่เลยครับนี่
จ้ะนั่นแหละถ้าเราบ่อยากเอาไปฟักต่างหากเราก็ปล่อยให้มันฟักในบ่อเป็นแบบคือธรรมชาติแบบนี้นะ
โอ้ นี่ แต่นี่มันมีสักสายพันธุ์หอยเชอรี่นี่ครับ
อ่ามันมันมีเปลือกเปลือกน้ำตาลกับเปลือกเหลืองมีสอง
อ๋อ มีสองสายพันธุ์เนาะ
แต่เขาก็เอิ้นสีทองเบิดเพราะว่าเนื้อถ้าเนื้อสีเหลืองอ่ะก็คือสีทอง
ครับผม
อืม
อืม ครับครับ แต่ส่วนหลายก็สีนี่งามเนาะ
แต่แต่ส่วนมากคนจะนิยมสีเหลืองเปลือกเหลืองแบบนี้นะ
ครับครับ ก็โอเคครับ เอามีมีหยังสิฝากบ่ครับผมหนทางติดต่อมีทางใดครับผมพี่
อ่าเฟซบุ๊กจ้ะ
ครับ
เฟซบุ๊กเนตวิถีชีวิตในแบบที่เป็นเรา
โอ้
อืม
สุดยอดครับ